กำลังกินเลยครับ สวัสดีครับ หากินง่ายๆกับสไตล์เพชรภูวดินทร์นะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่ประเทศเกาหลีเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะครับ ว่ามันสิเป็นเห็ดหยังเอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็มาฮอดอัน ป่าเห็ดแล้ว เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เห็ด อยู่ในประเทศเกาหลีนะครับ ที่คนในประเทศเกาหลีเพิ่นบ่กินแหม แรงงานไทยมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ มาหาอยู่หากิน หน่อไม้แหน่เห็ดแหน่แต่ตอนนี้ เห็ดกำลังออกดีๆ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเอาละครับพี่น้อง
เนี่ยสวยเนี่ยสวยขนาดนี้สวย เก็บได้ยังเนี่ย
นี่ครับเห็นแล้วนะครับเห็ดนี่ครับนี่ครับ
เก็บได้หรือยังเนี่ย เก็บได้แล้วใช่ไหม
พอแล้วครับพอแล้วเข้ามาแป๊บนึงก็ เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้ว เดี๋ยวเราก็สิ หาไปเรื่อยๆนะครับ ในภูเขาลูกนี่ มันก็น่าสิมีหลายอยู่ครับ ยุงก็หลายนะยุงก็หลายคือกัน โอ้พี่น้องครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาพ้อของดีอีกแล้วครับ เห็ดหลินจือ นี่ครับพี่น้องผมสิเก็บไปฝากเฒ่าแก่ผม นะครับ เพิ่นว่าเก็บ ไปหลายๆเพิ่นจะเอาไปสกัดเห็ด ยาเห็ดสมุนไพรเพิ่นครับ ใส่กับโสมเพิ่นว่า แต่ว่ามาเกาลัดหลายอีหลีเด้อพี่น้อง โอ้ สุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวรอเดือน ประมาณเดือน10ครับมาเกาลัดมันสุก แต่ตอนนี้ ไปหาเห็ดก่อนครับพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่ครับพี่น้อง เนี่ย ได้3ดอกแล้วผม ไปย่างต่อไป ยุงก็กัด ยุงก็หลาย เมื่อวานนี้เพิ่นมาเก็บเอาได้หลายหลายครับได้3ถุงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คือ ทรงสิบ่ออกเพิ่นว่า มันเป็นนำผมมาซะบ่ <laughs> พ้ออีกแล้วครับ อีกดอกหนึ่ง ครับ เจออีกแล้วดอกหนึ่ง พี่น้องเกาลัดหลายหลาย แล้วกลับไทยนี่ล่ะผมสิเอา ต้นมะเกาลัดใส่กระเป๋ากลับนำ เบิ่งนะครับวิวประเทศเกาหลีครับพี่น้อง งามบ่ครับงามบ่ คือกันกับภาพในฝันเลยครับพี่น้องมีทุ่งนามีภูเขานะครับ อันนี้หลุมฝังศพคนเกาหลีนะครับนี่ ไปหาเห็ดกันต่อครับพี่น้อง โอ้ยมันบานแล้วนี่ มันเปื่อยแล้วครับพี่น้อง นี่แล้วครับนี่แล้วนี่แล้ว เจออีกแล้ว มันพี่น้องมันหลายเห็ดเกาหลีนะเราก็ได้เลือกเอาแต่ เห็ดที่มันยังบ่บานคัก โอ้ตายยุงก็หลายพี่น้องเอ้ยกัดมือผมเต็มแล้วนี่ โอ้มื้อนี้มาพ้อกระรอกนะครับพี่น้อง อ๋อ เห็นไหมพี่น้องมาเบิ่งกระรอกเกาหลี มันบ่ย้านคนไหมพี่น้องกระรอกเกาหลี เห็นบ่ครับ มันบ่ย้านคนไหม มันย้านมันอดตายเห็นบ่เนี่ย มันน่ะ ผมยืนอยู่ระยะประชันชิดเลยครับนี่ คันมันโดดกัดคอนี่ก็คือสิ
ตอนเด็กเหมือนมันเคยไป
เห็นบ่เนี่ย
แล้วมันกระโดดแทะมือ
มันมาเบิ่งกล้องแหมมันตั้งท่าว่าสิสู้ผมเลยแหม เอ้ามันสิสู้คนตัวนี้ มันน่ะ เอาครับพี่น้องบัดนี้ผมสิไปหาเห็ดเป็นจริงเป็นจังแล้วได้บัดนี้ หันคลิปวิดีโอมื้อนี้ก็ ทดลองในการเฮ็ดนะครับ เป็นคลิปแรกของผม ผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมนี่เด้อครับ สวัสดีครับ